สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายกาจารย์ Duangden ในวันนี้นะคะ เสนอวิธีท่องและจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละ 10 คำ ตามมาเลย สำหรับวิธีการฝึกนี้นะคะ ยืนยันได้ว่าใช้กับทุกสนามสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา อัยการผู้ช่วย หรือนิติบัณฑิตค่ะ เพราะว่าการฝึกฝนนั้นทำให้สมบูรณ์แบบ Practice makes perfect เรามาดูวิธีการและขั้นตอนได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 หาสมุด 1 เล่มเพื่อจดและเขียนในระหว่างท่อง ในส่วนนี้นอกจากสมุดแล้วปากกาสีที่เราชอบเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการไฮไลท์หรือทำเป็นจุดเด่นด้วย ฉะนั้นเราเลือกในสิ่งที่เราชอบ จะทำให้เราเพลิดเพลินกับการจดคำศัพท์ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เขียนคำศัพท์ที่ท่องลงในสมุด พร้อมคำภาษาอังกฤษ ชนิดของคำ คำแปลไทย ในส่วนนี้อาจารย์ขอเพิ่มเติมในส่วนของคำอ่านด้วยนะคะ เพราะจะทำให้เราสามารถสะกดได้ถูกนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือพยายามเขียนนะคะ อย่าพิมพ์ เพราะเวลาเราสอบเราต้องเขียนด้วยลายมือค่ะ เรามาดูตัวอย่างวิธีการจดคำศัพท์ในส่วนของกรณีของเตรียมสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาก่อน และจากนั้นจะไปดูในส่วนของอัยการผู้ช่วยค่ะสำหรับในการเตรียมสอบผู้ช่วยผู้พิพากษานะคะ ก็เหมือนกับการเตรียมสอบภาษาอังกฤษในสนามอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอัยการผู้ช่วยหรือรวมทั้งเนติบัณฑิตที่จะมีการสอบภาษาอังกฤษสำนักกฎหมายในปีแรกนะคะคำแนะนำที่อาจารย์อยากจะฝากทุกคนสำหรับผู้เข้าสอบก็คือ อย่าทิ้งข้อภาษาอังกฤษ เพราะ1คะแนนก็มีค่าค่ะ คราวนี้เราจะมาดูเทคนิคในการจดจำคำศัพท์นะคะ หรือท่องคำศัพท์วันละ 10 คำในสนามสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาก่อนค่ะ วิธีท่องศัพท์ผู้ช่วยผู้พิพากษา 10 คำมีดังนี้ค่ะ คำแรก Electronic Monitoring หรือ EM เป็นคำนาม แปลว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว คำที่ 2 Narcotic Narcotics เป็นคำนาม แปลว่ายาเสพติด ถ้าเป็น narcotic ไม่เติม s จะเป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าเกี่ยวกับยาเสพติด คำต่อไป access to justice เข้าถึงความยุติธรรม เป็นกลุ่มของกริยานะคะ access to แปลว่าเข้าถึงนั่นเอง คำต่อไป try เป็นกริยา แปลว่าพิจารณาคดี คำต่อไป trial เป็นคำนาม แปลว่าการพิจารณาคดี adjudicate เป็นกริยา มีความหมายเท่ากับ decide แปลว่าพิพากษา คำต่อไป hear เป็นกริยา แปลว่าพิจารณา หรือรับฟัง เป็นคำที่ใช้เป็นทางการค่ะ คำต่อไป hearing เป็นคำนาม แปลว่าการพิจารณา การไต่สวน Justice คำนาม ความยุติธรรม และสุดท้าย equally แปลว่าอย่างเท่าเทียมกัน หรืออย่างเสมอภาค ในส่วนนี้เป็นกริยาวิเศษ สังเกตได้ว่าในการแปลให้เป็นภาษาไทย ถ้าเป็นคำนามนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆ จะมีคำว่าการ หรือความนำหน้าในส่วนของคำนามที่เป็น abstract นะคะ นอกเหนือจากนี้ข้อสังเกตในการใช้คำกริยาวิเศษ มักจะลงท้ายด้วย ly หรือ ly นั่นเองค่ะ ให้แปลว่าอย่างอะไร อย่างจุดๆๆ เช่นคำว่า equally แปลว่าอย่างเท่าเทียมกัน หรืออย่างเสมอภาคนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้พยายามเขียนนะคะ อย่าพิมพ์ เพราะเวลาสอบเราต้องเขียนด้วยลายมือค่ะ หลังจากได้คำศัพท์แล้วจะเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เขียนอีกครั้งโดยแยกความหมายเป็นภาษาอังกฤษ แล้วลองแปลเป็นไทย และเขียนความหมายภาษาไทยแล้วลองแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ วิธีการฝึกนี้จะทดสอบความจำเราว่าเขียนถูกหรือผิด และสามารถเพิ่มคำศัพท์ที่เราต้องการได้ คราวนี้เราจะมาลองให้ความหมายอังกฤษแล้วแปลเป็นไทยนะคะ อาจารย์จะแยกเป็นอย่างละ 5 คำนะคะ การให้ความหมายอังกฤษแล้วแปลเป็นไทยคำแรก เราเขียนคำว่า electronic monitoring เราลองแปลดูสิคะว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ electronic monitoring เป็นคำนาม แปลว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว narcotic or narcotics จะเติม s หรือไม่เติม s ก็ได้นะคะ แต่การใช้ของศาลยุติธรรมหรืออัยการจะใช้ narcotic เติม s นะคะ แปลว่ายาเสพติด คำต่อไป access to justice เข้าถึงความยุติธรรมเป็นกริยา try เป็นกริยาแปลว่าพิจารณาคดี trial เป็นคำนามแปลว่าการพิจารณาคดี คราวนี้ให้ความหมายไทยแล้วแปลเป็นอังกฤษค่ะ เราเขียนคำเป็นภาษาไทยก่อนเลย ว่าเราเจอคำว่าพิพากษา เราจะใช้คำภาษาอังกฤษคำไหนมาอธิบายคำว่าพิพากษานะคะ ในข้อนี้นะคะ พิพากษาเป็นกริยานะคะ ตรงกับคำว่า adjudicate หรือ decide พิจารณา รับฟัง คำนี้จะใช้คำว่า hear เป็นกริยา การพิจารณาและการไต่สวน ใช้คำว่า hearing ข้อสังเกตเลยนะคะ hear เป็น verb เติม ing เข้าไป hearing จะกลายเป็น gerund หรือเป็นคำนามนั่นเอง แปลว่าการพิจารณาหรือการไต่สวน ความยุติธรรม ใช้คำว่า justice เป็นคำนาม อย่างเท่าเทียมกัน หรืออย่างเสมอภาค เป็นคำกริยาวิเศษใช้ equally ขั้นตอนที่ 4 นะคะ กรณีที่มีเวลาหรือสามารถจัดสรรเวลาได้ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์แนะนำให้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญค่ะ คือการหาตัวอย่างประโยคที่มีคำศัพท์ที่เราท่องไปนะคะ มาลองแปลแล้วก็ลองเขียนดูว่าจะเขียนยังไงให้ถูกต้อง โดยยึดหลักจากข้อสอบเก่านะคะ หรือบทความที่เป็นบทความวิชาการที่เชื่อถือได้นะคะ เอามาใช้เป็นหลักในการ หาประโยคในการฝึกแปลค่ะ วิธีการหาประโยคที่มีคำศัพท์เหล่านั้นอยู่จะทำให้เราจำแม่นและใช้งานได้อย่างถูกต้องค่ะ และพยายามจับเวลาไปด้วยนะคะ เนื่องจากการสอบมีเวลาจำกัด เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างคำที่อาจารย์เลือกมาคือคำว่า try กันค่ะ ในส่วนนี้สำหรับตัวอย่างของประโยคที่อาจารย์ยกมานะคะ อาจารย์หาคำศัพท์ที่ตรงกับที่ได้ท่องไปคือคำว่า try เป็นกริยา โดยปกติแล้วในภาษาทั่วไป try เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ความหมายนะคะ เป็นความหมายทั่วไป 2 ความหมาย และความหมายเฉพาะ 1 ความหมายนะคะ ความหมายที่ 1 ของ try แปลว่าพยายาม ความหมายที่ 2 แปลว่าทดลองหรือลอง และความหมายสุดท้ายความหมายที่ 3 แปลว่าพิจารณาคดี เป็นความหมายในทางกฎหมาย ซึ่งเราจะเอามาใช้เป็นตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของการใช้คำว่า try เช่น Courts of justice have the jurisdiction to try and adjudicate the cases, for example, criminal, civil, and bankruptcy cases, etc. จะสังเกตได้ว่านอกจากคำว่า try แล้วเนี่ยยังเห็นสำนวนอีกคำหนึ่งที่เราเจอในการท่องศัพท์ คือคำว่า adjudicate ซึ่งแปลว่าพิพากษานะคะ ในประโยคนี้แปลว่าศาลยุติธรรมมีเขตอำนาจในการพิจารณาและพิพากษาอรรถคดีต่างๆ เช่น คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีล้มละลายเป็นต้นนะคะ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าสำนวนที่ชอบใช้กับคำว่าพิจารณาและพิพากษา นิยมใช้คำว่า try and adjudicate ส่วนคำที่นิยมแปลในภาษากฎหมายในภาษาไทยนะคะ คือคำว่า cases นิยมแปลว่าอรรถคดีค่ะ สำหรับกลุ่มต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างการจดจำคำศัพท์กลุ่มอัยการผู้ช่วย 10-11 คำค่ะ ในส่วนนี้ตามมาดูกันเลยค่ะ คำศัพท์สำหรับอัยการผู้ช่วยในเซตนี้อาจารย์จะแยกเป็นกลุ่มนะคะ เหมือนกับหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายที่อาจารย์เขียนขึ้นมาเนี่ย อาจารย์จะจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อให้จำง่าย ในเซตนี้อาจารย์จะแยกเป็นตำแหน่งของพนักงานอัยการที่สำคัญนะคะ ในส่วนนี้อาจารย์จะมีทั้งหมด 11 คำนะคะ ในการเขียนได้แก่ The Attorney General เป็นคำนาม อัยการสูงสุด The Office of the Attorney General เป็นคำนาม สำนักงานอัยการสูงสุด The Deputy of the Attorney General เป็นคำนาม รองอัยการสูงสุด The Inspector General เป็นคำนาม ผู้ตรวจการอัยการ The Director General แปลว่า อธิบดีอัยการ เป็นคำนาม The Provincial Chief Public Prosecutor เป็นคำนาม แปลว่าอัยการจังหวัด The Deputy of the Provincial Chief Public Prosecutor เป็นคำนาม แปลว่ารองอัยการจังหวัด The Divisional of the Public Prosecutor เป็นคำนาม แปลว่าอัยการประจำกอง The Assistant Provincial Public Prosecutor เป็นคำนาม แปลว่าอัยการจังหวัดผู้ช่วย และสนามสอบที่เราจะเจอเนี่ย ตำแหน่งที่เราจะสอบนะคะ คือคำว่า the Assistant Public Prosecutor แปลว่าอัยการผู้ช่วยนะคะ และสุดท้าย the Senior Public Prosecutor อัยการอาวุโสค่ะ วิธีการเช่นนี้หลังจากที่เราได้คำศัพท์แล้ว ก็จะฝึกเหมือนเดิมนะคะ โดยการฝึกแปลจากคำภาษาอังกฤษให้เป็นไทย และฝึกแปลจากคำไทยให้เป็นภาษาอังกฤษ โดยเลือกคำศัพท์เป็นตัวตัวมาหัดเขียนค่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะสำหรับตัวอย่างของคำว่า the Office of Attorney General เวลาอยู่ในประโยคจะแต่งยังไงนะคะ อาจารย์เลือกประโยคนี้มาค่ะ The Office of Attorney General plays an important role in international cooperation in criminal matters, for example, extradition. สำนักงานอัยการสูงสุดมีบทบาทสำคัญในความร่วมมือระหว่างประเทศในประเด็นทางอาญา ตัวอย่างเช่น การส่งผู้ร้ายข้ามแดน ในส่วนของประธานในประโยคนี้คือคำว่า the Office of Attorney General เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ดังนั้นกริยาแท้ของประโยคคือคำว่า plays จึงเติม s นั่นเองค่ะ คำว่า play an important role เป็นสำนวนแปลว่ามีบทบาทสำคัญ อันนี้จะเจอบ่อยมากในข้อสอบอัยการ แล้วก็ข้อสอบศาลนะคะ นอกเหนือจากนี้คำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนอกจากคำว่า the Office of the Attorney General ยังมีคำว่า international cooperation เป็นคำนามแปลว่าความร่วมมือระหว่างประเทศ criminal เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าทางอาญา และ extradition เป็นคำนามแปลว่าการส่งผู้ร้ายข้ามแดน สังเกตเห็นว่าภาษาอังกฤษสำหรับกฎหมายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีคำประเภทที่เป็นคำกลุ่มคำนาม ซึ่งมีคำนาม กลุ่มคำนาม ซึ่งอาจจะมีส่วนขยายเข้ามาตั้งแต่ 2 พยางค์หรือมากกว่านั้นขึ้นไปค่ะ อันนี้ต้องฝึกสังเกตนะคะ ในการแปลกลุ่มคำนามให้แปลคำนามก่อน แล้วแปลย้อนกลับไปด้านหลังหาคุณศัพท์นะคะ เช่นคำว่า international cooperation เราจะแปลคำว่า cooperation ซึ่งเป็นคำนามก่อน แล้วแปลย้อนกลับไปที่ international ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ในส่วนนี้จะแปลว่าความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ เมื่อเราได้คำศัพท์นะคะ วิธีการท่องศัพท์และตัวอย่างประโยคแล้วนะคะ เราจะมาดูข้อสังเกตจากประโยคทางกฎหมายกันบ้างว่าเราจำเป็นจะต้องชำแหละหรือแยกแยะคำต่างๆ นั้นออกมาอย่างไรสำหรับเทคนิคนี้จะเป็นการใช้งานจริงนะคะของคำศัพท์ที่มันจะไปปรากฏในประโยค เหมือนที่อาจารย์ให้ลองท่องคำศัพท์ ให้หาตัวอย่างประโยคที่คำศัพท์นั้นอยู่นะคะ ในการทำข้อสอบแปลซึ่งเป็นข้อสอบเขียน การฝึกที่ดีที่สุดก็คือการเขียนออกมานะคะ โดยสังเกตในส่วนของการฝึกก็คือ เริ่มต้นจากการลอกข้อสอบนะคะ ก็คือลอกข้อความที่เฉลยในข้อสอบออกมานะคะ ด้วยลายมือ แล้วให้เวลาในการท่องประมาณ 30 นาทีต่อวันนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็จดบันทึกคำศัพท์ต่างๆออกมา และก็คำแปลที่จำเป็น และก็จดจำโครงสร้างประโยคนะคะ นี่คือการวิเคราะห์ทั้งหมดที่เราได้จากการฝึกในส่วนนี้ คือพยายามจำโครงสร้างของประโยคว่าประกอบไปด้วยประธานกริยา แล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็ตามด้วยจุด full stop ค่ะ สังเกตประโยคโดย 1. ประธานที่ใช้บ่อย เช่นคำว่า public prosecutor พนักงานอัยการ กริยาที่ใช้บ่อยเป็นคำไหนนะคะ เช่นเราเจอคำว่า plays an important role แปลว่ามีบทบาทสำคัญ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่จะต้องจำ กาลหรือเวลาที่ใช้ในการแต่งประโยคเป็น tense หรือการไหน เช่นเป็น present simple tense เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมักจะบอกความเป็นปัจจุบัน การบอกถึงบทบาทหน้าที่มักจะบอกถึงการกระทำที่เป็นปัจจุบันหรือเป็นกิจวัตร นั่นคือประธานบวกกริยาช่องที่ 1 นั่นเอง ประการที่ 4 ความสอดคล้องระหว่างประธานกับกริยา กรณีที่ในส่วนของกาลนั้นเป็น present simple tense และประการที่ 5 รูปของกริยาเป็น active voice คือประธานทำกริยาเอง หรือเป็น passive voice ประธานถูกกระทำ ก็คือโครงสร้างของ passive voice ก็คือประธานบวก verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นั่นเองสำหรับในส่วนของตัวอย่างประโยคทั้งสองที่อาจารย์เลือกมาจะเป็น active voice ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าใช้งานโดยไม่ได้มีการบอกว่าถูกกระทำนั่นเองค่ะ นี่คือข้อสังเกตอย่างง่ายๆ ในการท่องคำศัพท์อย่างเข้าใจและใช้เป็นสำหรับคลิปนี้นะคะ ในการท่องคำศัพท์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามและ Subscribe ได้ที่ YouTube Channel English for Lawyers by อาจารย์ดวงเด่นค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย.